เรามาดูหลักการฆ่าเชื้อด้วยปูนขาวกันดีกว่า เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าดินบ้านเราเนี่ยมีเชื้อโรคเชื้อราเยอะทำไมเขาถึงใส่ปูนขาวครับเรามาดูคุณสมบัติของปูนขาวก่อนฮะปูนขาวมีฤทธิ์เป็นด่างครับเนี่ยคือตัวยืนพื้นของเขาอ้าวแล้วทำไมมันฆ่าเชื้อโรคได้จริงๆปูนขาวไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับแต่ปูนขาวมันช่วยปรับสภาพความเป็นกรดเป็นด่างของดินให้เป็นกลางครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าดินบ้านใครมีเชื้อโรคเชื้อราอยู่เยอะให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยครับว่าดินบ้านเพื่อนตรงนั้นมีความเป็นกรดที่สูงเพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าเชื้อโรคเชื้อรานะครับมันเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะของความเป็นกรดเนื่องจากเชื้อโรคเชื้อราพวกนี้นะครับมันจะมีโล่กำบังของเขาครับเป็นเกราะกำบังตัวเขาซึ่งเกราะกำบังนี้เนี่ยมันมีฤทธิ์เป็นกรดครับเพราะฉะนั้นสภาพความเป็นกรดมันก็เลยทำให้เชื้อโรคเชื้อราขยายพันธุ์ได้ดีมากขึ้นอารมณ์ประมาณว่ามีเกราะคุ้มภัยมันใหญ่อะใหญ่มากๆเลยมันก็ขยายพันธุ์ได้แบบสบายเลยฮะเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือดินบ้านใครเป็นกรดมันจะตามมาด้วยเชื้อโรคเชื้อราเสมอดังนั้นเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเขาเลยต้องหว่านปูนขาวครับเพื่อตัดความเป็นกรดในดินให้กลายเป็นกลางเมื่อตัดความเป็นกรดปุ๊บแสดงว่าเกราะกำบังของเชื้อโรคเชื้อรามันก็จะน้อยลงจริงไหมฮะปูนขาวไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราแต่มันไปทำลายเกราะกำบังทำให้เชื้อโรคเชื้อราอ่อนกำลังลงเท่านั้นเองครับเนี่ยคือวิธีการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราด้วยปูนขาวจึงไม่แปลกเลยครับที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยพอหว่านปูนขาวกันแล้วเนี่ยสักประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาจะใส่ไตรโคเดอร์มาทันทีครับเพื่อให้ไตรโคเดอร์มาเนี่ยเข้าไปกินเชื้อโรคเชื้อราที่มันกำลังอ่อนแอดูจากการถูกทำลายเกราะกำบังด้วยปูนขาวมาใส่ไตรโคเดอร์มาเข้าไปปุ๊บมันก็จะกัดกินได้เลยครับเปรมแค่นี้ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคเชื้อราในดินได้แล้วอันนี้เป็นวิธีการแบบที่เขาใช้กันอยู่ทั่วๆไปนะครับสำหรับจอห์นคอยเองนะฮะถ้าเกิดใครเจอเชื้อโรคเชื้อรานะครับแล้วอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ของจอห์นคอยเพื่อดูแลเรื่องนี้นะครับผมแนะนำปุ๋ย JC 633 ครับตัวนี้ all in one จบในสูตรเดียวเลยครับเราหว่านปุ๋ย JC 633 เข้าไปปุ๊บเราจะเห็นเลยครับว่าปุ๋ย JC 633 เนี่ยจะเคลือบเม็ดปุ๋ยด้วยสีส้มสีส้มนี้คือซิลิก้านาโนซิลิก้านาโนจะมีหน้าที่ในการปรับโครงสร้างดินปรับสภาพดินครับจากความเป็นกรดให้เป็นกลางมันเข้าไปปรับเลยทำหน้าที่เหมือนปูนขาวเลยครับแต่ option เสริมของเขาที่ยิ่งกว่าปูนขาวนั่นคือซิลิก้านาโนพวกนี้มันจะเข้าไปมัดพวกเชื้อโรคเชื้อราไม่ให้ขยายพันธุ์ด้วยนะฮะนอกจากนี้นะครับพอปุ๋ยโดนน้ำปุ๊บปุ๋ยมันจะแตกตัวออกมาสปอร์ของไตรโคเดอร์มาที่เป็นจุลินทรีย์ที่อยู่ในนั้นอ่ะมันก็จะแตกตัวออกมาครับมันก็ขยายพันธุ์เข้าไปกัดกินเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินได้เลยเราไม่ต้องใส่ไตรโคเดอร์มาเพิ่มเติมเลยนะฮะในนี้มีเชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วซิลิก้านาโนเข้าไปทำลายเกราะกำบังของเชื้อโรคเชื้อราแล้วเข้าไปมัดมันฮะแล้วก็ปล่อยให้สปอร์ของไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันทำงานทีนี้ไตรโคเดอร์มามันก็จะไปกินเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในดินเรียบร้อยเลยครับจบเลยสบายใจมากเลยหลังจากนั้นธาตุอาหารมันก็จะลงไปครับแคลเซียมเอยธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหารมันก็จะลงไปในดินต้นไม้ก็จะดูดซึมธาตุอาหารเอาไปใช้ได้อีกเห็นไหมฮะไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคเชื้อราอย่างเดียวแต่เรายังมีธาตุอาหารครบ14ธาตุอาหาร ทำให้ต้นไม้ฟื้นตัวเร็ว จากที่มันเจ็บป่วยอยู่ที่ไปโดนเชื้อโรคเชื้อรามาเนี่ยมันเจ็บป่วยใช่ไหมฮะมันก็จะฟื้นตัวเร็วมากขึ้น มันก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงมากขึ้น ต้นไม้ก็จะไปต่อได้ไวมากขึ้นนั่นเอง เห็นไหมครับ all in one เลยใช้ปุ๋ย JC 3 ทีเดียวเลยครับ all in one เรียบร้อย ทีนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละครับว่าเพื่อนๆจะใช้แบบสูตรดั้งเดิมที่เคยใช้กันมาก็ได้ครับ หรือจะใช้ปุ๋ย JC 3 ก็ได้ครับ all in one ทั้งปรับโครงสร้างดินฆ่าเชื้อโรคและบำรุงต้นไม้ให้เจริญเติบโต และไปต่อได้อย่างดีมากขึ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ใครที่อยากจะได้ปุ๋ย JC 3 นะครับ ก็ติดต่อผมได้นะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ